I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
วันหลังเมื่ออยู่วันหลังเมื่ออยู่
สวัสดีขอยพี่น้องตังหลายนะคะ วันนี้ สาวไตหลงของเราจะกลับไปบ้านแล้วนะคะที่มันตะเล
<laughs> น่าสงสารตัวเองมากเลย
นะคะ ก็เลยมากินการตกเครื่องก็เลยมานั่งกินกันกับเจ๊หอมกับสาวไตหลงนี่นะคะ
อะไรอะโส
นี่มีพี่เขย
เอาเป็นชื่อไหนอะ
มีกาซี ก็ ก่อนกลับนะคะ ตกเครื่องก็เลยมานั่งกินกัน <laughs> กินข้าวกลางวัน <laughs> ตกเครื่องนะคะเขาออก 11 โมงแต่ไปช้า 11 โมงกว่าไปนะคะเขาก็เลยเครื่องออกแล้วนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ไป เดี๋ยวเขาจะโทรมาไม่รู้วันนี้จะได้ไปจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาโทรมาก็ได้ไปนะคะ ตอนนี้กินข้าวแล้วถ้าไม่โทรมาก็อยู่ต่อนะคะ
FC เธอเนี่ยติดตามฉันบ้างเปล่าเนี่ย
<laughs> นี่นะคะ
บางคนก็ไม่ติดตามใช่ไหม
FC น้องเหมยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ไปติดตามเจ๊หอมมีช่องแล้วนะคะ แล้วก็ลงเพลงแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นรูซี่ก็เป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ทะเลสีฟ้า
เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่ชื่อไทยแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นภาษาอังกฤษรูซี่นะคะ ไปติดตามด้วยนะคะ
บอกความหมายแล้วเหรอต้องโปรโมท FC เขาแบบ
เพลงก็ มีเพลงลงแล้วนะคะ เพลงไตลื้อนะคะ ไปฟังกันด้วยเด้อ กินด้วยกันนะคะพี่ๆมาเลยมาเลย เพราะว่าข้างร้านนี่นะข้างๆนะคะเปิดเพลงกูมันดังเกินไปนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกที เอาละค่ะเขาปิดเพลงนะคะ
ผมว่ากันแต่เราอยู่อ่ะ
ก็เลยมาถ่ายไม่มีเพลง
นั่นน่ะใจแถวหลงเนาะ
เอออ่ะเดี๋ยวเจ้าว่ามากินอยู่บ่พี่เปียดแต่ว่า
แล้ว กลัวตกเครื่องกลัวตก
ไม่ว่า
เขาโทรมา
กลัวตกเครื่องเขาโทรมาบอกว่าเครื่องบินทางนู้นเพิ่งขึ้นนะคะ นึกว่ามาถึงแล้วที่จริง <laughs> เอาแล้วตกใจเลยกินยังไม่เสร็จนะคะ
แจ้วอ่ะ
<laughs> มี
มูจิอร่อย
กุ้งเผาหมูจี แตงตำ ปลาซ่าปลาต้มนี่ก็คือของแถมนะเนี่ย แล้วก็ เอ็นไก่ทอดนี่ก็คือแบบเอ็นที่ตะขี้เหล็กนี่ประมาณนี้นะคะ <laughs> ใหญ่มาก คือมันไม่ชิ้นเล็กๆเหมือนฝั่งไทยนี่ เขาน่าจะสับเอาเนาะแต่อันนี้นี่คือทอดแบบใหญ่เลย กัดทีนึงนี่ก็คือแบบ ฟันนี่จะหักนะคะ นี่ตอนนี้ร้านทางนู้นก็ ทำที่สวยๆเขาถึงจะมาอยากถ่ายรูปไงจ๊ะ เนาะหลานบุญอ่ะเอาจ่องใส่เฮ้อำทั้งใส่เฮ้เหมือนตั้งเนื้อเพื่อไปนั่นอ่ะ ร้านนี้ร้านประจำนะร้านประจำของเรานั่นเองนะคะ ต้องมากินร้านนี้ของกินอร่อยนั่นเอง ถ้าใครอยากมาสาวๆก็มีนะคะ <laughs> สาวๆสาวๆเนี่ยร้านเดิมร้านประจำต้องมีตึก สีแบบนี้นะคะ ร้านนี้อยู่ฝั่งแม่น้ำโฮก ก็อยู่สะพานมองมาก็จะเห็น บ้านสามชั้นแบบนี้นะคะ
อืม เคี้ยวซะแบบ ไม่ละเอียดนะกลืนเข้าไป
สาวไตหลงต้องไปแล้วนะคะ คือบ๊ายบายไม่ได้ไปส่งเนาะเพราะว่าต้องเฝ้าตรงนี้เดี๋ยวเจ๊หอมเข้ามาตรงนี้อีกเพราะว่ายังกินยังไม่หมดเลยบ๊ายบาย
เฮ้ยเขาไปร่อนก่อน เขาตี
อะไร เออ
ไอเดียเต็งไปครับ
นี่นะคะ สนามบินท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะส่งสาวไตหลงตรงนี้นะคะมาลงส่งก่อน
ลงส่งเลย
ลงส่งลงส่งก่อน <laughs> นี่นะคะ
เอาคน ลุงกล้านะ
ลงยาวเขาส่งตัวนี้ก็ไปอ่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ เพราะว่าเขาต้องไป
ကိုမကြီးအမောင်းလေးကတော့မပေးဘူးအကုန်လုံးလုပ်ပေးလိုက်ရအောင်
นี่นะคะ
ဟုတ်
ไปแล้ว
ကိုမောင်လေးစီတောင်းလို့ အဲ
คือเขาเข้าไปแล้วนะคะ
ဟိုအထဲမှာဖောင်လေးဖြည့်ပြီးသွားတယ်
อ๋อ ไปแล้วเราก็จะ
ဖောင် လေးပါမလား
กลับไปแล้วนะคะ ก็
အဲ့မှာကိုပြ အောင်လို့ပြရ
ส่งตรงนี้นะคะ
ได้
ก็ไปแล้วค่ะ สาวไตหลงมาส่งถึงสนามบินแล้วนะคะ ก็ไปแล้วนี่สนามบินท่าขี้เหล็กก็ประมาณนี้นะคะ
พร้อมแสงมันต้องถ่ายจ้ะ
อันนี้ก็ที่จอดรถนะคะ
ข้างในมันมีตำรวจอะไรอย่างนี้กลัวเขาไม่ให้ถ่ายนะคะเพราะช่วงนี้
ช่วงนี้มัน
มันไม่ค่อย อะไรเท่าไหร่
นี่สนามบินก็ประมาณนี้
นะถ่ายได้แค่นี้
เงียบมากนะคะ ถ่ายแค่นี้ไม่เข้าไปส่งข้างในแล้วนะคะ
มันมีหลายๆอย่างมันว่าโลกจอของจากเขา
เงียบไปนะก็มีคน
แต่มีคนมาอยู่กันเนาะเจ้าอีกหนึ่ง
อ๋อ
แล้วไปของอีกหนึ่งว่ะ แล้วก็ถึงเวลาเรากลับอ่าฮะฮะ
โอ้ยหมาน้อย
เอามานี่ก่อนอ๋อ
เส้นทาง
สนามบินท่าขี้เหล็ก
สนามบินนะคะ ถนนสนามบินนะคะ ตรงนี้ ห้องลึกนะคะ อยู่ห้องลึก ไวมากนะคะ เจอกัน แบบ ไวมากถ่ายกินแล้วก็ถ่ายแป๊บเดียวเองนะคะ ไม่ได้ล่ำลากันนานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกินต่ออีกนะคะ ก็เดี๋ยวไปถึงที่นู่นแล้ว ให้ดูสายน้ำอีกนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ มาถึงบ้านก็รีบไปส่งของนะคะ โอ้โห ขี้ฝุ่นแบบ เยอะมากไปส่งของกลับมานะคะ ก็เลยมาอัดคลิปต่อนะคะ ตอนนี้เป็นแม่ค้าก็ส่งของนะคะ ต้องมัดผมแบบนี้ไปส่งของไม่งั้นขี้ฝุ่นแบบ <gasps> เยอะมากนะคะ แล้วก็แวะไปซื้ออุปกรณ์แต่งมอเตอร์ไซค์ก็คือแบบ กระจกแฮนด์ที่จับแฮนด์มันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีกระจก เดี๋ยวมองไม่เห็นว่ารถมันมาทางซ้ายหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ซื้อทีละนิดๆแต่งไปนะคะ เอาสีนี้นะคะ ก็สีมันไม่มีให้เลือกเยอะนะคะ มีสีแดง สีดำ ก็เลยเอาสีทองไปเถอะ เพราะว่าตรงนี้มันดำเหมือนกันหมดแล้ว แต่ตรงนี้มันจะเป็นสีแดงหรือสีดำอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาที่สีทองสว่างๆ คู่หนึ่ง โอ้โห เหมือนโดนเหนียวๆอะไรไม่รู้ คู่หนึ่ง350นะคะ ต่อเขาได้ 320นะคะ เขาลดให้นะเหลือ330นะคะ เขาลดให้20 บาทนะคะ ก็ ไม่รู้ว่า มันเป็นอะไร เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ นี่ หมดไปแล้ว300กว่าบาท ขายของมาหมดแล้วค่ะ <laughs> ขายของมาหมดแล้วค่ะ300กว่าบาทเลย คือไม่เคยซื้อแล้วมาแต่งใส่มอไซค์อะไรอย่างนี้เนาะ ก็สาวไตหลงนะคะ พูดก่อนนะคะ สาวไตหลงก็คือ เขาจะกลับมาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาไปดูที่บ้านนะคะ กลับไปดูแม่ดูพ่ออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตรงทางนู้นเขาแบบ เป็นเมืองหลวงเนาะ ก็วุ่นวายกว่านี้เนาะพ่อแม่เขาต้อง อพยพไปอยู่แบบบ้านนอกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแถวบ้านเขาก็วุ่นวายนะคะ ก็เลยแบบเขากลับไปดูพ่อแม่เดี๋ยวกลับไปแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้น่าจะถึงแล้วไม่ได้ทักหาเลยนะคะ ก็ตอนนี้เย็นมากแล้ว ก็เดี๋ยว เขากลับมาอีกทีนึงนะคะ กลับมาแล้วเขาจะอยู่หรือเขาจะกลับก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ตอนนี้เขาไปดูพ่อแม่เนาะ ก็เดี๋ยวแต่งเมื่อไหร่ทำเมื่อไหร่ค่อยมาบอกอ้อ จะบอกก่อนจะเปลี่ยนตอนที่เราเปลี่ยนยางรถดีกว่าเนาะเพราะว่ายางรถ PFC ส่งมายังไม่ได้ทำเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ว่างที่จะแกะนะคะ ก็เลย <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนยาง แล้วก็ถ้าเปลี่ยนยางก็จะเปลี่ยนตัวนี้ คือแฮนด์จับก็ซื้อแล้วนะคะ ซื้อเสร็จแล้ว คือแฮนด์จับที่ร้านจีนนะคะ น่าจะเป็นนำเข้าของจีนเนาะ คือถูกมาก คือน้องเหมยซื้อมาแค่120นะคะ โอ้โห ถ้าไปซื้อร้านพวกที่ นำเข้าฝั่งไทยอย่างเงี้ย น่าจะแพงนะคะ คืออันเนี้ยน่าจะเอามาจากฝั่งไทยอีกที ฝั่งไทยไม่รู้ว่าจะเอาจากจีนมาอีกทีนึงก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเอามาจากไทยไงคะ ก็เลยแบบ พวกรถ ก็เอาจากฝั่งไทยไงก็เลยของแต่งรถของซ่อมรถอะไรเงี้ยก็เอาแต่เอาจากฝั่งไทยมาเพราะว่ารถทางนี้เป็นแต่รถฝั่งไทยนะคะก็เลยน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแล้วก็น้องเมย์ไปถามที่ร้านจีนคือ กระจก อะไรอุปกรณ์แต่งรถเนี่ยเขาไม่เอามาขายเลยนะคะก็เลยต้องไปซื้อที่ร้าน ไปซื้อประจำนะคะก็มันแพงนิดนึงอะไรก็น่าจะแพงกว่าแต่คุณภาพมันก็น่าจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะก็โอเคนะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะก็มาถ่ายทำ <laughs> แค่นี้นะคะก็ บางวันก็น่าจะไม่มีคลิปให้พี่ๆได้เห็นเนาะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะอยู่แต่บ้านแล้วก็ ช่วยเจ๊หอม ฟังเจ๊หอมแบบร้องเพลงตอนนี้เดี๋ยวจะเพลงจะมาใหม่อีกแล้วนะคะคือ นางเบ้าใจกุลใบนะคะก็คือของผู้ชายนะคะซื้อลิขสิทธิ์ของเขาแล้วก็เอามาร้องนะคะก็จะมาแต่งเนื้อมันนิดๆนะคะก็ นางเบ้าใจกุลใบก็คือแบบน้องไม่ใช่คนโง่นะคะเพลงนะคะน้องไม่ใช่คนโง่จะมาแล้วนะคะก็รอติดตามกันอีกทีนะคะถ้าใครอยากฟังเพลงที่เอาลงไปแล้วก็ไปตามที่ ช่องบรูซี่ทะเลสีฟ้านั่นเองนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะไปติดตามเจ๊หอมด้วยเนอะก็ดันยอดให้เจ๊หอมหน่อยนะคะตอนนี้มี200กว่าคนแล้วนะคะก็ ถ้า ซับเยอะๆเจ๊หอมก็จะมีกำลังใจที่จะแต่งเพลงอีกนะคะก็คือ เพลงแรกก็คือแต่งเองนะคะร้องเองแต่งเองแล้วก็น้องเมย์ช่วยร้องนิดๆก็คือแบบ ท่อนอะไรนะเขาเรียกว่า สโลท่อนไอที่ร้องสองชั้นอ่ะ น้องเหมยเป็นคนร้องนะคะ <laughs> คือตื่นเต้นนะคะคือร้องแล้วมันไม่ค่อยได้นะคะตื่นเต้นมากนะคะก็คือแบบโอ้โหมันไม่เหมือนที่เราร้องแบบนี้เลยนะคะมันอยู่ในห้องอัดแล้วมันฟังเสียงแล้วก็มันดังมากแล้วก็แบบยังไงไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกนะคะโอเคไปแล้วเดี๋ยวสาวไตหลงของเรากลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยว จะมาบอกอีกทีนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
Hey, I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.